คนนะเราไปพบกับวิสัยทัศน์และก็รับสู่ความสำเร็จนะครับ กับผู้บริหารในตำแหน่ง Blue Diamond โค้ชพี่สิพัชชา พูลหิรัญธนกุลของเราได้เลยนะครับหากโค้ชพี่สิพร้อมแล้วให้เกียรติรับไมค์จากโค้ชจีได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
หากวันนี้เราสู้แล้วถอยหนี แล้วจะมีความยิ่งใหญ่ให้ใครถาม หากวันนี้เราสู้ทนคนทำตาม คนจะถามทำอย่างไรยิ่งใหญ่จริง คนจะถามทำอย่างไรยิ่งใหญ่เอ่ยสิพัชชาพูลหิรัญธนกุลสวัสดีค่ะ ขอบคุณท่าน MC โค้ชจีของเรานะคะ โค้ชจีผู้นำของเราคนเก่งของเราเลยเนาะนะคะ เป็นผู้นำนะคะ ที่บริษัทของเราเลย วันนี้ให้เกียรติมาเป็น MC ให้ในวันนี้เลยนะคะนะคะวันพฤหัสของเรานะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะ สมาชิกใหม่ ๆ ทุกท่านนะคะ แล้วก็สมาชิกเก่าของเรานะคะ แล้วก็ผู้นำพันล้านของเราทุกท่านเลยนะคะ ที่วันนี้ 233 ท่านขนาดนี้นะคะสิพัชชานะคะรับราชการอยู่ตามที่ท่าน MC บอกเลยนะคะ ยังรับราชการอยู่ เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ7อยู่ที่เพชรบุรีนะคะ และดำรงตำแหน่ง Blue Diamond นะคะในบริษัทท็อปอัพธุรกิจอยู่ณขณะนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับคนใหม่ๆนะคะ ทุกท่านเลยที่มาวันนี้วันแรกนะคะ ก็อาจจะแบบว่าอาจจะงงๆอยู่นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามี upline ของท่านที่พาท่านเข้ามานะคะ ก็สอบถาม upline ของท่านได้นะคะ เข้าฟังวันแรกก็ทราบประมาณหนึ่งนะคะ ก็เก่งแล้วเนาะดีแล้วเนาะนะคะ อันดับแรกเลยสีต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่มีบุญคุณมีพระคุณนะคะ ที่ได้แนะนำสีนะคะ เข้าสู่ครอบครัวท็อปอัพธุรกิจอันอบอุ่นมั่นคงนะคะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นี้นะคะ จะไม่ขอบคุณท่านเลยนะคะ ไม่ได้เลยนะคะ ก็คือคุณพี่แมวอมรจัตการจิตภักดีนะคะ ซึ่งเป็นผู้แนะนำนะคะ ท่านแรกเลยนะคะ แล้วก็ Emerald คุณเปิ้ลปณิดาวุฒิเสลาเลยนะคะ ซึ่งท่านเป็นคนที่ส่งโปรนะคะ2,090 บาทให้สีนักวันที่ 18 กันยาปี 63 เนาะนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ท่านประธานของเรานะคะ ท่านประธานของเราก็คือท่านดรสรวัตรไพศาลสารวัตรและท่านรองประธานของเราคือคุณลุงนะคะพัฒนารีไพศาลสารวัตรนะคะ ซึ่งท่านสองสองนะคะได้ก่อตั้งแพลตฟอร์ม ITS ขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้โอกาสกับเราทุกคนนะคะ ให้แบบว่ามีโอกาสในการมีส่วนร่วมนะคะในแพลตฟอร์มนี้นะคะทำให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะพบกับทางรอดนะคะเหมือนสิพัชชาเลยนะคะ เมื่อ 18 กันยาปี 63 นั้นขณะนั้นกำลังย่ำแย่เนอะนะคะแล้วก็เศรษฐกิจโควิดก็กำลังมานะทำให้ปีสีนี้นะคะได้มาท็อปอัพธุรกิจนะคะถือว่า มีโอกาสพบทางรอดเลยนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้นนับบัดนั้นเป็นต้นมาเลยนะคะ ต้องขอบคุณท่านเลย แล้วก็ขอบคุณเจ้าของห้องวันนี้นะคะ ก็คือผู้นำทุกท่านเลย ผู้บริหารทุกท่าน แล้วก็พี่หมอเอกของเรานะคะ ที่ให้เกียรติสิพัชชาได้มาแบ่งปันวิสัยทัศน์ในวันนี้ ก็คือเราช่วยกันเนอะนะคะ ทีมของเราเป็นทีมครอบครัวเดียวกันนะคะ บริษัทท็อปอัพธุรกิจถือว่านะคะ เยี่ยมที่สุดเลยตั้งแต่สีเจอมานะคะ ที่นี่นะคะเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะอบอุ่นมากไม่มีแบ่งแยกสายงานนะคะ ถือว่าเยี่ยมมากๆเลย ขอทุกท่านนะคะ กด 8 กด 9 รัวๆขอบคุณทุกท่านที่สีได้กล่าวนามมาเลยนะคะ กด 8 กด 9 รัวๆเลยนะคะ ทุกท่านนะ ซีเองอยากจะบอกว่าปัจจุบันนี้นะคะปัจจุบันนี้นะคะซีเองนะคะอาจจะบางท่านที่มาใหม่เนาะอาจจะยังไม่รู้จักซีนะคะซีเองปัจจุบันนี้รับราชการนะคะปัจจุบันวิชาชีพทำงานกัน7จริงเลยนะคะแล้วก็31ปีแล้ว31ปีขณะนี้อีก7ปีเกษียณนะคะอีก7ปีเกษียณนะคะไม่สามารถคว้าเงินแสนไม่สามารถมีนะคะเป็นมนุษย์เงินเดือนหลักแสนได้นะคะไม่สามารถมีเงินเดือนได้เลยอาจจะแบบตันนะคะไม่อีกเท่าไหร่เนี่ยไม่กี่ปีก็ตันแล้วเนอะนะคะแล้วก็ไม่สามารถมีรายได้ที่ passive ได้นะคะทุกเช้าไม่สามารถมีเงินเดือนได้หมายความว่าเงินเดือนของเราออกเดือนละครั้งนะคะออกมาวันเดียวก็หมดนะถ้าเราอยู่กับมนุษย์เงินเดือนอย่างเดียวนะคะออกมาวันเดียวก็หมดแล้วนะบ้านรออยู่รถรออยู่ลูกๆรออยู่นะคะทุกคนที่ทำงานประจำจะทราบดีแบบสีพัชชานี่เลยมนุษย์เงินเดือนก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยเนาะนะคะก็มีเงินเดือนตันนะคะไม่สามารถคว้าเงินหลักแสนต่อเดือนได้ไม่สามารถแบบว่ามอบมรดกคือไม่สามารถมอบตำแหน่งพยาบาลของเราเนี่ยให้ลูกได้นะคะเราไม่สามารถมีมอบอันนี้ให้ลูกของเราได้เลยแต่ CA นะคะเป็นพยาบาลที่ว่านะคะ ปิดไมค์นะคะปิดไมค์นะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาดโอกาสดีนะโอกาสที่จะร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ ที่อยากจะบอกว่าซีเองนะคะเป็นคนที่นะคะต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะตั้งแต่จบพยาบาลมาเนาะต้องการที่จะร่ำรวยมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่านะคะแรงบันดาลใจของสีเลยครอบครัวต้องสุขสบายนะคะลูกๆต้องสุขสบายอย่างนี้เลยทำให้สีเนี่ยที่ผ่านมานะคะก่อนที่จะมาเจอ Top Up ธุรกิจนะคะผ่านงานเครือข่ายอาหารเสริมมานะคะเกือบ10ค่ายนะคะ ทำครั้งละค่ายเนาะนะคะทำอย่างละค่ายอย่างนี้นะคะทำอย่างละค่ายอย่างนี้เลยนะคะเหมือนที่ เนาะนะคะแล้วก็นะคะงานเครือข่ายอาหารเสริมที่ผ่านมานะคะมันยังไม่ตอบโจทย์เพราะว่าซีเองอะนะคะจากชีวิตที่ปกติปานกลางทำให้ชีวิตติดลบนะคะเพราะว่าเราต้องเอาเงินก้อนของเรานะคะหมุนไปซื้อสินค้าอาหารเสริมเนาะนะคะแล้วก็มีแบบว่าต้องซื้อแล้วซื้ออีกต้องมีการปิดยอดนะคะแล้วที่สำคัญนะคะเงินคอมมิชชั่นเข้าช้าต้องรอเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะคะเหมือนที่นะคะเห็นไหมต้องขอบคุณนะคะผู้ที่แบ่งปันประสบการณ์ท่านแรกโค้ชวีพลังจักรวาลของเรานะคะท่านก็หาช่องทางเนาะนะคะที่มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเป็นโค้ชวีพลังจักรวาลของทีมศรีพัชชาที่อยู่อุบลราชธานีนะคะเยี่ยมมากๆเลยนะคะแบ่งปันได้แบบว่ามีพลังมากนะคะทุกท่านที่มาใหม่ในวันนี้นะคะที่จะได้รับพลังจากท่านเลยนะคะแล้วก็ โค้ชบ่าวของเรานะคะโค้ชบ่าวของเราก็บรรยายแผนการตลาดได้แบบว่าหนักแน่นชัดเจนมากๆเลยในวันนี้นะท่านเป็นนายธนาคารนะต้องขอบคุณทั้งสองท่านเลยที่มาแบ่งปันในวันนี้นะคะที่มารับช่วงแบ่งปันในวันนี้เลยนะคะเยี่ยมทั้งสองท่านเลยนะคะต้องแบบว่าปรบมือรัวๆให้กับทั้งสองท่านเลยนะคะแล้วก็นะคะปรบมือรัวๆให้เลยทุกท่านที่ตั้งใจฟังในวันนี้นะคะไม่สอดแทรกขึ้นมาจะได้รับความรู้เต็มๆนะคะที่อยากจะบอกว่านะสิมาเจอที่นี่นะคะแต่ก่อนหน้านี้เจอแบบอาหารเสริมอยู่กำลังล่อแร่ล่อแร่เนาะนะคะไม่เจอช่องทางที่จะมีรายได้ที่ passive เราก็ต้องดิ้นรนไปดิ้นรนไปนะคะแล้วก็วันหนึ่ง18 กันยาถูกทวงค่าโทรศัพท์ที่สิมาที่นี่ได้จะบอกว่ามาเพราะว่าถูก
ไม่เลวแต่นก
มาเพราะถูกทวงค่าโทรศัพท์นะคะ ไม่ใช่ว่า มา อะไรนะคะเนี่ยใครเปิดไมค์นะเอ่ยปิดไมค์ด้วยนะคะ สีมาเจอที่นี่ได้นะคะ จริงๆสีเคยมาคฤหาสน์หลังนี้แล้วก่อนหน้านี้ แต่ยังไม่รู้เรื่องนะคะ ยังไม่ทราบอะไรเลย แต่18กันยาถูกทวงค่าโทรศัพท์เห็นไหมมนุษย์เงินเดือนรับราชการมั่นคง แต่จ่ายค่าโทรศัพท์ไม่เป็นเวลาเนาะจ่ายแบบเลทนะคะ ถูกทวงนะคะทำให้เป็นโอกาสจังหวะที่ดีที่เอมอรอนคุณเปิ้ลส่งโปรมาให้ ครั้งแรกเพียงแค่ประหยัดนะต้องการเพียงแค่จะประหยัดไม่ได้คิดจะทำธุรกิจ เพราะว่าไม่ทราบเรื่องแผนการตลาดทุกท่านในวันนี้ที่เข้าห้องนี้นะคะ ทั้งคนใหม่นะที่เข้ามาใหม่ๆ โชคดีมากๆ ที่ได้มาฟังทุกอย่างครบถ้วน ทั้งผู้ที่มาแบ่งปันประสบการณ์โค้ชวีพลังจักรวาลและโค้ชบ่าวบรรยายแผนการตลาดให้ฟังเนาะนะคะโชคดีมากๆเลยสิในวันนั้นไม่ได้ฟังอะไรแบบนี้เลย เพียงว่าต้องการจะประหยัดเกือบผิดพลาดนะคะโอนลิขสิทธิ์เล็กไปแล้วนะคะแค่ประหยัดไงนะคะ เพราะฉะนั้นทุกท่านนะเลือกให้ดีที่สุดนะเลือกที่ดีที่สุดเลยคือ XL นะคะตามแผนการตลาดเลย อย่าเลือกผิดพลาดแต่ว่าสิยังโชคดีกับลำทันเนาะคำที่ทำให้สิเนี่ยนะคะตั้งใจจะทำที่นี่ Top Up ธุรกิจเพราะคำว่าแนะนำปุ๊บได้เงินปั๊บแนะนำปุ๊บได้เงินปั๊บอย่างนี้นะแค่นี้เองเพราะตอนแรกก็คิดแค่จะใช้จะจ่ายลิขสิทธิ์เล็กสุดไป แต่คำว่าเลขแนะนำปุ๊บได้เงินปั๊บเกิดความสนใจเรารอดแล้ว ครอบครัวเรารอด แค่คำนี้คำเดียวว่าเรารอด เพราะว่าสี่ผ่านงานเครือข่ายมาเยอะมีเพื่อนเยอะนะคะ มีเพื่อนเยอะมาก แล้วสี่เป็นคนที่ทำอะไรจะทำจริง ถ้าจะทำแล้วจะทำจริงทุกอย่าง จะทำแบบที่ละที่นะแค่นั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนาะนะคะ จะทำจริงเลยนะคะ ทีนี้สี่จะบอกว่าเห็นไหม ลืมเลย อะไรเนี่ย
จริง
นะคะ จะบอกว่านะ ทีนี้นะคะทีนี้มันแตกต่างกันนะคะลิขสิทธิ์เล็กสุดเนี่ยคือที่เราโอนไปอ่ะมีสิทธิ์รับได้เกินไม่เกิน 5,000 บาทต่อวันถามคำเดียวว่าใหญ่สุดรับเท่าไหร่จะเท่าไหร่นะคะสิเป็นนักเครือข่ายมาก่อนทราบดีเนาะเราก็จึงตัดสินใจเลือกใหญ่สุดนะคะ เมื่อวันที่ 20 กันยาปี 63 ปี 63 นะคะ แล้วได้มีโอกาสไปฟังท่านประธานวันที่ 22 กันยาปี 63 ได้ฟังโชคดีมากๆนะคะ พบวิสัยทัศน์ของท่านประธาน ท่านประธานเนี่ยเป็นผู้ที่นะคะเป็นผู้ให้นะคะต้องการให้คนไทยทุกคนนะคะที่มีแบบว่าชีวิตแบบรากหญ้าเนาะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ และทุกอย่างถูกต้องหมดเลยบริษัทคฤหาสน์ของเราพันล้านนะคะ ถูกต้องทุกอย่างนะคะซีเองจึงตัดสินใจสำเร็จนะคะ และลงมือทำนะคะ เมื่อ 23 กันยาปี 63 แล้วตัดสินใจสำเร็จเลยตั้งแต่บัดนั้น เมื่อเราตัดสินใจสำเร็จนะคะ เมื่อตัดสินใจสำเร็จเราก็ต้องสำเร็จให้เร็วที่สุดนะคะ มุ่งมั่นทำเลยนะคะซีจึงทำตั้งแต่ 23 กันยามานะคะ แล้วก็ถึงสิ้นเดือนเนาะนะคะจึงได้คอมมิชชั่น 100,000 กว่าบาท นะคะ โดยที่ไม่ทราบอะไรเลยนะคะ เพียงแต่ช่วยทุกคนที่ใช้โทรศัพท์แพงๆ ทุกคนต้องใช้โทรศัพท์อยู่แล้ว เพื่อนของศรีพัชชาทุกคนใช้แพงทุกคนนะคะสีจึงไปแนะนำเพื่อนๆ พูดแต่ว่าถามแต่ว่าใช้โทรศัพท์เดือนละเท่าไหร่ ใช้โทรศัพท์เดือนละเท่าไหร่แค่นี้เองนะคะทำให้นะคะ 23 กันยาถึง 30 กันยา ได้คอมมิชชั่น 100,000 ขึ้นไปขึ้นตำแหน่ง Ruby นะคะ ทุกคนนะ แล้วก็นะคะ60 วันแรกนะคะได้คอมมิชชั่น300,000กว่าบาทขึ้นตำแหน่ง Pearl นะคะแล้วก็148 วันแรกขึ้นตำแหน่ง Emerald นะคะได้คอมมิชชั่น800,000กว่าบาทเนาะนะคะทำอย่างต่อเนื่องนะคะสีเองทำอย่างต่อเนื่องเนาะนะคะต้องการสำเร็จใช่ไหมทำทุกวันนะคะสม่ำเสมอนะคะมีวินัยนะคะนะคะทำเหมือนทำงานประจำนะคะไม่ขาดไม่ลาแม้แต่วันเดียวนะทำทุกขณะจิตทำที่ Top Up ธุรกิจที่เดียวเลยทำเหมือนงานประจำเลยนะคะงานประจำเราต้องไปทำทุกวันใช่ไหมขาดลาไม่ได้เลยไปทำกันทุกวันเลยนะคะได้เงินเดือนแค่ 50,000 เองเนาะบางคนก็อาจจะไปทำที่บริษัททำทุกวันเลยได้เงินเดือนแค่ 20,000 30,000 เองใช่ไหมนะคะถ้าเราต้องการสำเร็จที่ Top Up Trip นะคะทุกคนจะต้องทำทุกวันนะคะสม่ำเสมอนะคะมีวินัยนะคะทำเหมือนงานประจำไม่ขัดไม่ลาแม้แต่วันเดียวทุกขณะจิตเดียวนะคะทุกท่านก็จะสำเร็จได้แน่นอนเหมือนสิพัชชานะคะ อยากสำเร็จนะคะทุกคนเนอะนะคะจะบอกว่าเลยนะอยากสำเร็จนะคะที่ Top Up Trip ง่ายนิดเดียวนะคะง่ายนิดเดียวเลยต้องโฟกัสที่เป้าหมาย เป้าหมายของเราว่ามีอะไรคะเป้าหมายของเราเนอะทุกคนต้องมีเป้าหมายนะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีเป้าหมายนะคะไม่ใช่ทำไปวันๆทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะไม่สำเร็จนะคะทุกคนจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าแล้วก็มีแรงบันดาลใจด้วยว่าเราต้องการที่จะสำเร็จเพื่อใครเพื่อครอบครัวเพื่อลูกๆของเราเนอะยังแบบว่าเด็กน้อยอยู่นะคะเราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนต้องสำเร็จเพื่อใครอย่างนี้นะคะเพื่อลูกๆเพื่อครอบครัวของเรานะคะที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นเป้าหมายนะคะทุกคนจะต้องมีเป้าหมายทีนี้เป้าหมายใกล้สุดนี้เลยนะคะทุกคนเนาะขณะนี้มัน29แล้วทุกคนจะต้องตั้งเป้าหมายเลยนะคะกรกฎาคมนะคะภายใน31กรกฎาคมทุกคนจะต้องเป็นรูบี้นะคะทุกคนจะต้องมีเป้าหมายนะถ้าเราไม่มีเป้าหมายเราจะก้าวไปไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องนะคะมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะคะเราจะต้องนะอะไรที่ไม่สนับสนุนเป้าหมายของเรานะคะให้ตัดทิ้งไป ให้ตัดทิ้งออกไปเลยนะคะ อะไรที่สนับสนุนเป้าหมายของเราให้ดึงดูดเข้ามานะ ลองดูนะคะลอง checklist ดูนะตั้งแต่เช้ามาเนี่ยนะคะตั้งแต่เช้ามาเลยนะคะ checklist แล้วเขียนมาแต่ละข้อเลยว่าตั้งแต่ตื่นเช้ามาถึงเวลานี้นะคะเราได้ทำอะไรไปบ้างนะคะดูว่าเราได้คุยกับใครบ้างไหมนะคะเรื่องราวของ Top Up to List นะคะหรือเรื่องอื่นๆทั้งคุยทางโทรศัพท์หรือคุยทางไลน์ทาง message หรือเจอตัวดู Facebook ดู YouTube ดูคลิปเข้า TikTok หรือว่ามัวแต่ดูทีวีดูข่าวดูละครน้ำเน่า กิจกรรมใดๆที่ไม่สนับสนุนเป้าหมายนะคะหรือทำให้เราห่างไกลจากเป้าหมายเนี่ยให้ตัดออกตัดออกตัดออกไปเลยเพื่อที่เราจะได้ถึงเป้าหมายเป็นเงินแสนนะคะมีชีวิตดีขึ้นนะคะมันจะได้แบบว่าเมื่อเรามีโฟกัสที่เป้าหมายเราจะสำเร็จง่าย สิพัชชาตั้งแต่บัดนั้นนะคะสมัครเมื่อ 20 กันยายนปี 63 โฟกัสที่เป้าหมายทุกขณะจิตนะคะเพราะว่าสีรู้เลยว่าที่นี่นะคะเราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนเนาะทำอย่างต่อเนื่องนะคะเมื่อเรามีเป้าหมายเนาะเราจะบอกว่าแผนการตลาดของเรานะคะทุกคนจะต้องเข้าใจชัดเจนเนาะนะคะเข้าใจชัดเจนด้วยนะ ที่จะบอกทุกคนเนาะผู้มุ่งหวังทุกคนจะมีนะทั้งผู้มุ่งหวังทุกคนเนี่ยจะมีผู้มุ่งหวังที่ยากๆและง่ายๆเนาะนะคะทุกคนมีหมดเลยผู้มุ่งหวังที่ยากๆก็ให้ข้ามไปก่อนนะคะอย่าเฝ้าอยู่กับคนคนเดียวที่เราพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกพูดทุกอย่างให้เขาเข้าใจเขาก็ยังไม่ตัดสินใจสักทีเนาะทั้งที่เราให้ข้อมูลครบถ้วนแล้วเขาก็ยังไม่ตัดสินใจเราก็ข้ามไปก่อนไปทำข้อง่ายๆไปทำแนะนำคนอื่นๆไปก่อนนะคะแล้วเราค่อยย้อนกลับมาใหม่นะคะเมื่อเราสำเร็จแล้วเราค่อยย้อนกลับมาหากับคนที่เขายังไม่สมัครกับเรานะคะเมื่อเราสำเร็จแล้วเราค่อยย้อนกลับมาแนะนำเขาใหม่เมื่อเราสำเร็จแล้วเราจะแนะนำเขาง่ายนะคะอย่างนี้เลยนะทุกคนเนาะนะคะเราบอกสิจะบอกเลยนะคะอย่าเสียเวลาวิ่งตามม้าเพียงตัวเดียวสู้เอาเวลามาปลูกหญ้ายังจะดีกว่าเมื่อหญ้าเขียวขจีเต็มท้องทุ่งก็จะมีม้าฝูงใหญ่เข้ามาให้เราเลือกตามอำเภอใจหมายความว่านะคะเราอย่าไปแบบว่าจดจ่ออยู่กับคนคนเดียวถ้าคนนี้มันไม่ทำนะคะฉันไม่ทำหรอกฉันไม่สำเร็จแน่นอนเลยถ้าคนนี้มันไม่ทำอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเราก็ไปแนะนำคนอื่นๆนะคะเราก็ก่อสร้างขึ้นมาให้เราสำเร็จนะคะเมื่อเราสำเร็จแล้วนะคะผู้คนเหล่านั้นที่เป็นผู้นำเหล่านั้นเขาก็จะมาหาเรานะคะเพราะว่าเรายังสำเร็จได้เขาก็จะสำเร็จได้นะคะเขาก็จะเข้ามาหาเรานะคะทำให้เราเนี่ยนะคะได้แบบว่าแนะนำเขาอย่างง่ายได้เลยนะทุกคนเนาะนะคะที่สำคัญนะคะอย่าเสียเวลาเนาะทุกคนจะต้องบอกเลยว่าอย่าเสียเวลานะคะที่แบบว่าบางคนเนาะอาจจะแบบว่ารู้จักเราหรือเป็น upline เราหรือว่า แบบ upline ที่แบบว่าบางคนนะจะพาเราไปเนี่ยที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะคะเราแค่ต้องปฏิเสธนะคะเราต้องปฏิเสธเลยอย่าตามเขาไปนะคะเราจะต้องแบบว่ามาโฟกัสที่ Top Up List นะคะพุ่งไปข้างหน้าเหมือนม้าลำปางไม่แวะชิมอะไรข้างทางนะคะไม่แวะอะไรข้างทางหมายความว่าเมื่อเราอยู่ที่นี่แล้วเราอย่าไปเที่ยวชมบริษัทนู้นบริษัทนี้บริษัทนั้นอีกนะคะเมื่อเราไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นอีกนะคะไปหลายๆที่นะคะเราไม่โฟกัสเราจะไม่สำเร็จ เราจะสำเร็จช้าอย่างนี้นะคะ บางคนก็จะมีข้ออ้างเนอะนะคะต้องไม่มีข้อแม้ข้ออ้างใดๆที่จะไม่สำเร็จนะคะฉันไม่มีเวลาหรอกทุกคนมีเวลาเท่ากัน24ชั่วโมงนะคะสีพัชชาเองนะเมื่อกี้นี้เพิ่งออกจากห้องไลฟ์สดเนาะไลฟ์ทุกวันนะคะตอนนี้ 17.00 น. ถึง 18 น.กว่าๆต่อจากห้องมานี้ห้องแบบว่ามาแบบวิสัยทัศน์เนาะนะคะถ้าวันไหนต้องอยู่เวรวันนี้หยุดนะคะสบายสบายหน่อยถ้าวันไหนต้องอยู่เวร สองทุ่มครึ่งต้องนอน ห้าทุ่มสิบตื่นแต่งตัวเสร็จเดินทางไปที่โรงพยาบาลเข้าเวรเที่ยงคืนถึง 8 โมงอย่างนี้เกือบทุกคืน เพราะพยาบาลขาดไม่มีข้อแม้ข้ออ้างใดๆนะคะเพราะสิไม่ใช่ลูกยายอ้างหลานยายเลื่อนเพื่อนยายลอยยายผัด ฉันง่วงนอนฉันไม่ทำหรอกไม่มีนะคะออกกะออกเวรมานะคะเดินจากตึกมาถึงรถนะคะเดินทางมา standby นะคะดูแลนะคะทีมงานของเรานะคะทั้งออฟไลน์ออนไลน์ออฟไลน์ก็เดินทางนะเดินทางทั่วทุกจังหวัดขณะที่ใกล้เคียงก็เดินทางเนาะถ้าไกลๆอาจารย์ชินไปนะคะออนไลน์ก็ห้องสีเขียวของเรานะคะดูแลของเราเนาะดูแลลูกหลานเหลนโหลนหรือร่ำรวยโลด เพราะว่าไม่ไกลไกลไกลขนาดไหนเนาะก็ทักขึ้นมาข้างบนนะคะ เราดูแลหมดนะคะ standby ดูแลหมดไม่หลับไม่นอนไม่ง่วงนะคะ ถ้าหลับนอนง่วงก็สลบไปเลยแล้วก็ตื่นมาใหม่นะคะ แต่ขณะนี้สิมีงานในห้อง TikTok อีกเห็นไหมนะคะสิก็ลัดเลาะไปนะคะ เสนอหน้าทุกห้อง ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆทุกห้อง เพื่อว่าเราจะใครเจอเราคนนั้นโชคดี เราเจอใครคนนั้นโชคดีนะคะ ทั่วโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค้นหาผู้คนนะคะ เพราะฉะนั้นมันง่ายๆเลยอย่าอ้างว่าฉันไม่มีเวลานะไม่ใช่เลยนะสิพัชชาเนี่ยมีเวลาน้อย แต่เราต้องจัดสรรเวลาถ้าเราต้องการที่จะสำเร็จ เราจะต้องมีเวลานะคะ คนที่ไม่มีเวลาคือคนที่ตายไปแล้วเท่านั้นนะคะ จะบอกได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องนะคะตั้งใจนะคะโฟกัสที่ Top Up เราจะสำเร็จได้ คนอื่นสำเร็จได้เราต้องสำเร็จได้นะคะ โดยเฉพาะความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จใน Top Up List นะคะมันจะง่ายเลยนะคะ ถ้าเราเนี่ยนะคะมีตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งใน Top Up List คือรายได้ของเรานะคะ ทุกคนนะคะถ้าจะอยากสำเร็จเร็วๆนะคะ ต้องมีตำแหน่งใน Top Up List ต้องคว้าตำแหน่งให้ได้ตำแหน่งแรกของเราคือ Ruby นะคะตำแหน่งของเราคือรายได้รายได้ของเราคือกับตัวกำหนดตำแหน่งตำแหน่งแรกคือ Ruby นะคะทุกคนนะตำแหน่งแรกคือ Ruby นะคะอาจจะผ่าน Sapphire ผ่าน Jade มาแต่เราต้องเริ่มต้นที่ Ruby อยู่ดี ถึงจะเป็น Emerald ได้ เพราะฉะนั้นต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่ากรกฎาคม 66 นี้ มนุษย์เงินแสนขึ้นไป Ruby นะคะแล้วก็มีเงินแสนติดต่อกัน 6 เดือน Emerald นะทุกคนเนอะนะคะ ความสำเร็จเนอะนะคะตำแหน่งหรือความสำเร็จของเรานั้นจะสร้างความมั่นใจนะสิจะบอกว่านะเวลาเราไปแนะนำผู้คนนะถ้าเราสำเร็จมีตำแหน่งเขาจะติดตามเรามาง่ายคำแรกที่ถามเลยแล้วว่าเธอสมัครลิขสิทธิ์อะไรไปล่ะนะคะเธออยู่ตำแหน่งอะไรแล้ว ได้เงินเดือนเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่แล้วนะคะถ้าเราตอบเขาได้อย่างชัดเจนนะคะเขาจะติดตามเรามาเลยนะคะเพราะฉะนั้นง่ายมากๆนะถ้าเราบอกว่า Top Up ที่เป็นทำง่าย แต่เรายังไม่มีตำแหน่งนะมาย้อนแย้งกันนะคะ เพราะฉะนั้น การที่เราจะมีตำแหน่งได้ง่ายและสำเร็จได้ไวนะคะคอร์ส NLP 90 กรกฎาคม 66 นี้ ทุกคนต้องไปนะคะ ถ้าใครเนี่ยพลาดโอกาสทองอัน 90 กรกฎานี้ ถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะ คนที่มีตำแหน่งต้องไปนะคะ คนที่มีตำแหน่งก็ไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องไป เพราะเราจะพบกับผู้นำพันล้านของเรานะคะ เราจะให้กดแรงดึงดูด เราจะสำเร็จง่ายสีพาไปทุกทริปตั้งแต่คอร์สแรกมาเลยนะคะ แล้วก็คอร์สนี้นะเกือบ 30 ท่านเลยนะ 30 ท่านประมาณนี้นะคะ ทุกคนที่ต้องการสำเร็จก็ยกมือฉายไฟนะคะ เราก็จะจับมือสำเร็จไปด้วยกันนะคะ ทีนี้สิจะบอกว่าการที่จะทุกคนจะสำเร็จได้ไวนะคะ โอ้ทุกคนที่เปิดไมค์เนาะจะพลาดโอกาสรวยเนาะนะคะพลาดโอกาสรวยเลยนะคะ เพราะสีเองมีเวลาแค่เดือนละครั้งเนาะสีอยู่เวรทุกวันนะคะวันไหนที่ไม่เวรแค่นั้นถึงจะได้มาพูดนะคะ สีอยากจะบอกว่าทุกคนนะคะ ที่จะสำเร็จได้ไวเนาะนะคะก็ต้องศึกษาเรียนรู้ด้วยนะคะ ศึกษาเรียนรู้ควบคู่กับการลงมือทำศึกษาเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ ของเรามีห้องเรียนรู้เยอะแยะมากมายนะคะ ห้องตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปห้อง CEO ออนไลน์ นะคะต้องมีตั้งแต่ช่วงโควิดมาเนาะทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ ตี 5เป็นต้นไปนะคะถึง9 โมงเช้ามีคลิปของท่านประธาน6คลิปนะคะจะเปิดให้เราฟังดีมากๆนะคะเรียนรู้เรื่องราวของบริษัทนะคะให้เข้าใจชัดเจนคฤหัสถ์พันล้านอยู่ที่ไหนใครยังไม่เคยมาต้องมานะคะมาเยือนให้ได้เราจะได้ออกไปบอกผู้คนของเราได้ว่าคฤหัสถ์พันล้านเราไปมาแล้วมั่นคงจริงนะคะท่านประธานพักที่นี่ไม่ได้เป็นหนี้ใคร
เอาล่าสุดคุณไปเจมีนะวันที่ 10 กรกฎาคม
รู้เรื่องราวของแผนการตลาดนะคะให้ชัดเจนนะคะแผนการตลาดที่โค้ชบ่าวเนาะบรรยายเนาะทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะคะแผนการตลาดของเราเมื่อเราเป็นมนุษย์เงินแสนเดือนแรกแล้วเราต้องทำกันติดต่อกัน6
เก็บ
เดือนนะคะถ้าขาดช่วงเว้นตอนไปแม้แต่เดือนเดียวเราต้องเริ่มต้นใหม่ เมื่อเราเป็น Pearl แล้วเนาะนะคะเหมือนของพี่สีตอนนี้นะคะคุณครูวนาเกิดบุญท่านก็บอกว่าขึ้นสู้ต่อไปจนถึง Emerald เห็นไหมถ้าเราเว้นช่วงเดือนแม้แต่เดือนเดียวเราต้องเริ่มแสนแรกใหม่เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจแผนการตลาดให้แตกฉานไม่ใช่รู้แบบว่ารู้อะไรก็รู้แบบงูงูปลาปลาไม่สำเร็จนะคะต้องรู้ด้วยผังของเราเนี่ยนะคะ10 XL นะคะ15กระเป๋าเราอยู่ตรงกลางซ้ายเราซ้ายสุดคือ10กระเป๋าที่14ขวา15เราจะต้องมี Emerald ซ้าย1คนตรงไหนขวา1คนตรงไหนนะคะถึงเราถึงจะเป็น Blue Diamond
หน้า
ไม่ใช่เราวางอยู่ข้างเดียวกันหมดนะคะเราไม่ได้เป็น Blue Diamond เราไม่ได้กิน on sale นะเพราะฉะนั้นแผนการตลาดของเราเราต้องทราบให้แตกฉานชัดเจนนะคะทุกคนนะคะต้องเข้าใจให้ชัดเจนเลยนะคะทุกคนห้ามแบบว่านะคะห้ามแบบว่ารู้แล้วรู้แล้วนะคะทุกคนชอบพูดนะผู้นำส่วนมากที่มาจากค่ายอื่นรู้แล้วรู้แล้วนะคะเวลาผู้ upline บอกรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วรู้แต่แล้วนะไม่รู้จริงก็ไม่สำเร็จกันแล้วก็หลุดหายไปจาก Top Up List นะคะไปดิ้นรนใหม่นะคะไปเสียเงินเสียทองใหม่แล้วก็ไม่มีโอกาสรวยเพราะที่นี่ที่ Top Up List ของเรานะคะลงทุนครั้งเดียวตลอดชีวิตสูงสุดก็แค่10,000 กว่าบาท ไม่ต้องเสียอะไรอีกเลยนะคะแล้วเราก็ได้ใช้โปรประหยัดแล้วในแพลตฟอร์มของเรานะคะยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะที่เป็นโอกาสของเราที่เรามาก่อนเนอะนะคะโอกาสข้างหน้านะคะข้างหน้าที่นี่จะเป็นพันล้านเป็นขุมทรัพย์ของทุกคนนะคะเป็นขุมทรัพย์ของคนที่ปิดใหม่นะคะแต่จะไม่เป็นขุมทรัพย์ของคนที่เปิดใหม่นะคะทุกคนนะ
โอ้ยไม่รู้
ที่จะบอกว่านะคะเรามาเรียนรู้แล้วนะคะทุกคนเนาะเรามาเรียนรู้แล้วนะคะเราอย่ามาคนเดียวนะคะมาเรียนรู้คนเดียวเราอาจจะไปได้ไวอาจจะสำเร็จคนเดียวแต่มันไม่ไปได้ไกลใช่ไหมเพราะว่าการที่เราจะไปได้ไกลได้เราต้องกระตุ้นทีมของเราให้มาเรียนรู้ด้วยพามายกทีมเลยนะคะสำเร็จไปด้วยกันจับมือสำเร็จไปด้วยกัน นะคะแบบสี่เลยสี่จะกระตุ้นทีมงานของสี่ทุกวันนะเปิดโอกาสให้ทีมงานของสี่ไปได้ทุกห้องนะคะเรียนรู้ไม่ปิดกั้นทีมงาน upline ที่ดีต้องใจกว้าง เปิดโอกาสให้ทีมงานไปเรียนรู้ห้องต่างๆให้เขารับรู้นะคะไปใช้ทฤษฎีเปลี่ยนเสียงไม่ใช่ว่าฟังแต่เสียงเราเสียงเราคนเดียวแล้วเมื่อไหร่จะสำเร็จ นะคะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องให้นะคะทีมงานของเราไปเรียนรู้ทุกห้องเลยนะคะเราจะได้สำเร็จไปด้วยกันนะคะสำเร็จไปด้วยกันเลยนะคะตอนนี้สี่จะบอกว่านะคะ เวลาจำกัดคำอ้อนะคะที่อยากจะบอกว่าเลยเนอะนะคะเรียนรู้แล้วนะคะเรียนรู้แต่ชายเพราะว่าเวลาเราทุกคนมีความรู้ใช่ไหมเวลาเราออกไปแนะนำเพื่อนของเราหรือผู้มุ่งหวังใหม่ๆไม่ว่าผู้มุ่งหวังคนนั้นจะมีตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่เราจะมีความมั่นใจ เมื่อเขาถามอะไรเรามาเราจะตอบได้อย่างชัดเจน เมื่อเราตอบได้อย่างถูกต้องทุกอย่างชัดเจนนะคะเขาก็จะโอเคกับเรานะคะเขาจะเป็นผู้ที่โชคดี ได้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ITS นะคะระบบอัจฉริยะนะคะ สมัครแค่ครั้งเดียวตลอดไปที่นี่ของเรานะแผนการตลาดของเราสั้นง่ายสบายรวย แนะนำก็แค่แบบว่าเจ้าของสมัครครั้งเดียว แล้วก็แนะนำปุ๊บได้เงินปั๊บนะคะไม่จำกัดด้วยมีสิทธิ์รับ 75,000 บาทต่อวันนะคะ อย่างนี้เลยนะคะที่อยากจะบอกว่านะคะแพลตฟอร์มของเรานี้นะครับดีมากๆ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ นะคะจะบอกว่าทุกคนเรียนรู้เนอะนะคะ เพื่อนของเราอาจจะแบบว่าค้นหาเพื่อนของเรานะคะ อย่างน้อย10คนขึ้นไปที่เอาจริงกับเรา ต้องการที่จะสำเร็จ ต้องการเป็นมนุษย์เงินแสน ต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น ต้องการที่จะหมดหนี้นะคะเหมือนเราอย่างน้อยแค่10คนขึ้นไปเองแค่10คนเองเนอะนะคะเราก็จะเป็น Crown Diamond ได้ ทีนี้เพื่อนของเราเนอะอาจจะแบบห้องสีเขียวเอ่ยเพื่อนที่แบบอยู่ในบันทึกอยู่ในโทรศัพท์เอ่ยใน message หรือว่าในเฟซในไลน์หมดแล้วใช่ไหมเราต้องเปิดกว้างนะคะ เราจะต้องเข้ามาสู่โลก TikTok อันนี้สีคอแบบว่าแบ่งปันให้เลยนะซีเองต้องขอบคุณคุณครูมิ้น TikTok TV นะคะ ที่กระตุ้นสีบอกว่าเป็นผู้ที่สำเร็จแล้วต้องมาแบบว่ามาอยู่ในโลก TikTok มาแบ่งปันนะคะ ต้องขอบคุณคุณครูมิ้น TikTok TV ทำให้สีนี้นะคะ มามองเห็นโอกาสนะคะ มีเพื่อนครบ 1,000 คนมีปุ่มไลค์แล้วนะคะ เป็นปุ่มสร้างเงินนะคะ ปุ่มสร้างโอกาสและได้ช่วยเหลือผู้คนทั่วโลก